สวัสดีตอนเช้าอาหารเช้าของเราวันนี้เป็นข้าวจี่ต้อนรับลมหนาวครับ ภาคอีสานลมหนาวกำลังเริ่มเข้ามาแล้วเป็นหนาวแรกของปีนะครับลมหนาวแรกของปี อาหารเช้าที่เหมาะกับลมหนาวก็คือข้าวจี่ร้อนๆครับ ต้มอ่าไม่ใช่ต้ม ข้าวเหนียวเนี่ย นึ่งร้อนๆแล้วก็เอามาจี่ข้าวครับเราจะจี่ใส่ไข่ ตีไข่ไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ดังไฟ รอเรียบร้อย กำลังจะเอาไป ทำเป็นเมนูเด็ดๆครับ เมนูนี้ต้องใส่เกลือด้วยเพราะว่ามันจะเสริมความเค็มของตัวข้าวจี่มันจะได้อร่อยครับ ไม้มีอยู่สองอันพอดีเมื่อเช้าเป็นเหลาเหลามาเหลาใหม่ๆเลยครับ หิวตั้งแต่หลายวันแล้ววันนี้มีโอกาสดีก็เลยเริ่ม ถือเป็นโอกาสที่ดีเลยเพราะว่า ทำกับ กินกับลมหนาวพอดีลมหนาวมาใหม่พอดีครับ โรยโรยเกลือให้ทั่วๆครับ วันนี้กินสองสองอันก็พอนะไม่กินเยอะ ข้าวจี่ปั้นหนึ่งสองปั้น
เขียนไว้อยู่ในอันนั้นเหรอวะ จักเอาไปเตอแล้วมันหลายมื้อแล้ว
ไฟกำลังแดงครับ ใส่ถ่าน ถ่านกำลังแดง เราจะเอา จี่ใส่ เขาเรียกว่าเตาเลยนะ โดยจะใช้ ไม้นี่แหละเป็นตัวค้ำครับ ไม่มีตะแกรง มาค้ำให้ ก็ใช้แบบอีสานบ้านเราครับ อากาศดีครับวันนี้ช่วงเช้า ยิ่งเป็นช่วงตีสี่ตีห้าเนี่ยโคตรเย็นเลยครับ โรยไข่ครั้งแรกของเราหลังจากที่เราจีมาพักหนึ่งแล้ว ข้าวมันกำลัง ข้าวกำลังร้อนแบบ ร้อนกำลังพอดีอ่ะก็เอามาใส่ไข่ครับ ไข่ผมจะใส่สองรอบตีไข่ไปสองฟอง ไม่รู้ว่าจะหมดไหมนะ แต่ก็น่าจะ เกือบเกือบหมดนั่นแหละถ้ามันไม่หมดน่ะ ใส่สองรอบพอครับ เวลาเราใส่ไข่แล้วเนี่ยเราต้องคอยพลิกอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าถ้าหากปล่อยไว้นานเดี๋ยวมันไหม้อะไข่มันชอบไหม้เร็วครับ โอ้ยสีเนี่ยสีสวยมากครับ เดี๋ยวปิ้งสุกจีสุกเดี๋ยวมาดูกันว่าความสวยของ ข้าวมันจะเป็นยังไงสีของไข่เห็นไหมไอตัวนั้นไหม้แล้วปล่อยไว้แป๊บเดียวน่ะปล่อยไว้แล้วก็มาเทใส่ไข่เนี่ย พอเผลอไปอีกทีนึงก็ ไหม้แล้วครับเดี๋ยวต้องเอาไปขูดออกนะไหม้ก็ไม่เป็นไรครับมันสามารถขูดออกได้ เราจะเอาช้อนขูดไอ้ตรงที่มันไหม้ออก แล้วก็ใส่ไข่ใหม่ หลังจากที่ทำเสร็จครับ ออกมาสวยงามมาก น่ากินมากครับ ต้อนรับลมหนาว อืม อืม